ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ จะมาให้ดูเรื่อง อ่า การ เย็บหนังหุ้มพวงมาลัย อ่า รถยนต์นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับก็สั่งซื้อมาจากทาง ทางเฟซนะครับ นะครับ เป็น บอกว่าเป็นหนังวัวนะครับ เป็นหนังวัวฟอก นะครับ ก็ แนะนำถ้าท่านที่ซื้อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นหนังแล้วก็ ฟอกมานะครับ กลิ่นกลิ่นสีเนี่ยกลิ่นสีที่ฟอกเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมาก นะครับ ถ้านำมาติดตั้งเลยนะครับ ใส่เลยเนี่ย ผมว่าคนที่ แพ้เรื่องกลิ่นของสีที่ฟอกเนี่ย นะครับ เป็นลมแน่นอนนะครับ เหม็นมากนะครับ จะอยู่ในห้องโดยสารนะครับ ฉะนั้นก็เลยผมก็เลย นำไป แช่น้ำนะครับ แช่น้ำ นะครับ ให้สีที่ฟอกเนี่ย นะครับ เจือจางละลายนะครับ ปรากฏว่า ออกมาเป็นสี ม่วงๆนะครับ เยอะมากนะครับ ก็แช่ซักนะครับ หลายน้ำทีเดียวนะครับ เปลี่ยนน้ำหลายน้ำ นะครับ ก็ประมาณเกือบสิบครั้งอะนะครับ สีก็ยังออกทุกครั้งนะครับ ก็แช่น้ำเปล่านะครับ ไม่ต้องใส่ ผงซักฟอกหรือว่าอะไรนะครับ แช่น้ำเปล่าแล้วก็ ขยี้เบาๆนะครับ ประมาณสิบน้ำนะครับ แล้วก็เอามาตากไว้ ประมาณหนึ่งคืนนะครับ ตากในที่ร่มนะครับ อย่าตากในที่แดดนะครับ ตากในที่ร่มนะครับ ก็จนจนจนแห้งนะครับ ก็นำมาติดตั้งนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ เริ่มเย็บไปได้ หน่อยนึงนะครับ ก็ ปรากฏว่าไม่ได้ให้อย่าง อย่างที่เขารีวิวนะครับ ถ้าที่เขารีวิวเนี่ยนะครับ เวลาเย็บเนี่ย เขาจะสอดด้ายที่จะเย็บเนี่ยนะครับ กับ กับด้ายที่เย็บรอบๆขอบอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมีด้ายที่เย็บรอบๆขอบหนังเอาไว้ นะครับ ที่เขารีวิวเนี่ยเขาจะสอดเข้ากับ กับด้ายที่เย็บมาเนี่ย นะครับก็เนี่ยครับร้อยไปร้อยมานะครับสลับฟันปลานะครับ แต่พอเรามาเอามาทำจริงๆแล้วไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าร้อยใส่เข้าไปที่เนี่ยแบบเนี้ยนะครับ นะครับร้อยไปเนี้ยถ้าพอเราดึงนะครับ ไอ้ด้ายที่เย็บมาตัวนี้ครับ มันก็จะหย่อนนะครับ จะหย่อนหมด นะครับ ดึงไม่ได้นะครับ ปวดไม่ได้นะครับ ฉะนั้นก็ต้อง อ่าต้อง ด้ายที่เราเย็บใหม่อย่างสีแดงเนี่ยครับ ก็ต้องสอดเข้าไปที่มันที่มันเป็น เป็นรูหนังเนี่ยนะครับ เป็นรูหนังตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง จะลองสอดให้ดูสักรูนึงนะครับ นี่ครับสมมติว่ามีรู นะครับ ก็จะมีรูนะครับก็ต้องแทงรูแบบนี้นะครับนะนะครับ แทงในรูหนังแบบนี้นะครับ ถ้าใช้ร้อยร้อยเหมือนในที่เขารีวิวแบบนี้นะครับ เรียบร้อยครับหย่อนหมดนะดึงดึงไม่ได้นะครับกวดไม่ได้ นะครับก็ไม่ให้เลยครับนี่ผม นั่งทำอยู่ นะครับ เกือบชั่วโมงแล้วเพิ่งได้แค่นี้เพิ่งเริ่มต้น กว่าจะลงตัว นะครับก็ได้ประมาณนี้นะ ครับต้องขออภัยนะครับไม่มีคนช่วยถ่ายนะครับ ตั้งกล้องไว้ข้างหลัง นะครับ จริงๆแล้วจะให้ดูว่าเย็บแบบไหนนะครับหรือว่า เพื่อนๆมีวิธีเย็บที่สวยกว่านี้หรือเปล่านะครับก็ไม่ทราบนะครับอันนี้ผมก็เย็บแบบ สลับล่างบนสลับฟันปลานะครับดูหารูนะครับ ถ้าไม่อยากตัดเชือกนะครับ ไม่อยากตัดเชือกก็ต้องสาวกันยาวๆหน่อย นะครับอันนี้ก็ผมไม่ตัดนะครับสาวยาวเลย ก็ดูได้ว่าเชือกเชือกถ้าถ้าเขาให้มาเส้นเดียวเนี่ยครับไม่พอนะครับไม่พอจึงผม เลือก อได้สีแดงนะครับ ดำได้แดงนะครับ จริงๆมันมาได้ดำนะครับแล้วก็คุยกับ ทางร้านที่เขาขายนะครับบอกว่าผมต้องการด้ายแดงทีนี้เขาก็เลยบอกว่า ฉะนั้นเขาจะให้ไปทั้งแดงทั้งดำเลยนะครับก็เลยให้ดำมาอีกชุดอีกเส้นหนึ่ง นะครับ ดูถ้า แดงไม่พอก็คงจะใช้ดำต่อด้วยนะครับเดี๋ยว ต้องขออภัยนะครับ เออมัน ไม่มีคนถ่ายให้นะครับ ก็ ให้ดูได้ในมุมเนี้ยนะครับ ก็ ต้องใจเย็นๆนะครับ นั่งเย็บไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับ ด้านนี้ก็ต้องค่อนข้างที่จะขอบค่อนข้างจะชนกันนะครับแรกๆนี่ขอบไม่ค่อยจะชน นะครับ อาจจะเป็นหนังพอเย็บไปเรื่อยๆหนังจะยืดนะครับ ก็เอาประมาณนี้นะครับ เผื่อใครสนใจที่จะ ไปซื้อมาเย็บเองนะครับก็ต้องบอกว่าต้องเป็นคนที่ใจเย็นนะครับ นั่งทำเรื่อยๆ ครับก็เป็นนั้นว่า เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็ใช้เวลาไปเป็น ครึ่งวันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ เลื่อนเบาะนิดนึงนะครับ นะครับก็ดูรายละเอียดนะครับ ก็ปรากฏว่า ได้สีแดงเนี่ยนะครับไม่พอนะครับ ก็เลยจะใช้ด้ายสีดำต่อ นะครับสีดำก็จะมาอยู่ข้างล่างตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว <laughs> พอ พอเย็บเสร็จนะครับด้ายสีดำเนี่ย อาจจะเป็นเส้นที่แข็งแล้วก็ เล็กกว่านะครับพอเย็บแล้วจะออกมาดูสวยงามกว่าสีแดงซะอีก นะครับ แต่ตอนแรกที่เลือกสีแดงเพราะว่าเออ จะได้เข้ากับตัวรถนะครับเพราะว่ารถเนี่ย ทำเบาะมาเนี่ยดำแดง นะครับ แต่ก็โอเค นะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับ ก็ท่านใดที่ อยากจะทำเองก็ ต้องใช้ความอดทนหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ใช้เวลาเย็บนานพอสมควร นะครับเป็นครึ่งวันเลยกว่าจะเสร็จ นี่ก็เกือบเที่ยงแล้ว นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ